เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้เราจะพาท่านไปนั่งเรือ ชมวิวคลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งบรรยากาศสุดชิลมากๆ เรือเนี่ยเป็นเรือไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไปขึ้นที่ท่าหัวลำโพงนะครับ ซึ่งท่าเรือเนี่ยมี สิบเอ็ด ท่าด้วยกันคือ ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพง ท่าเรือหัวลำโพง ท่าเรือนพวงศ์ ท่าเรือยศเส ท่าเรือ กระทรวงพลังงาน ท่าเรือแยกหลานหลวง ท่าเรือนครสวรรค์ ท่าเรือดำเนินนอก ท่าเรือประชาธิปไตย ท่าเรือเทเวศ และท่าเรือเทวราช ว่าเรือนี่ออกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น และช่วงเย็นก็ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ทุก ยี่สิบ นาที ถ้าเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ออกทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับวันนี้เรามาขึ้นที่ท่าเรือนครสวรรค์ เราจะมาตลาดนางเลิ้งกันนะครับ ที่ตลาดนางเลิ้งเนี่ยนะ โอ้โห มีของกินอร่อยมาก เป็นตลาดเก่าแก่มานานแล้วนะครับ ของกินนี่สุดยอดสุดยอดเกือบทั้งนั้นเลย แบบเห็นแต่ละอย่างแต่ละอึ้งมากเลย แล้วเรามันรู้สึกจึ้งมากจึงมาทานอะไรกันที่นี่ ร้านนี้นะครับ สี่ปีมิชลินนะครับ ก็คือร้านบะหมี่หมูย่างซีอิ๊วบุญเลิศ อร่อยมากร้านนี้นะครับ ขอบอกนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวขาหมูข้าวอะไรอร่อยๆทั้งนั้นเลยในตลาดนี้นะครับ และที่นี่คือ ขนมเบื้องยวน ร้านแม่แช่มยาแช่มนะครับ อร่อยมากร้านนี้บอกโอ้โหเขาบอกเลยต้องมาชิมให้ได้ถ้ามาที่ตลาดนางเลิ้งนี้นะครับ นี่ก็คือภายในตลาด เมื่อหาอะไรทานอิ่มหนำสำราญแล้ว ท่านจะต้องไปที่ศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อไปกราบเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งราชนาวีไทย ซึ่งเป็นที่รับรู้กันว่าพื้นที่ย่านนางเลิ้งนั้นเป็นอาณาบริเวณดั้งเดิมของวังนางเลิ้งที่เสด็จเตี่ย ทรงเคยประทับในสมัยยังทรงพระชนชีพอยู่ ศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงนั้นตั้งอยู่กลาง ตลาดนางเลิ้ง เป็นศูนย์รวมจิตใจและศรัทธาของชาวนางเลิ้ง ต่อจากนั้นเราจะไปที่ถนนนครสวรรค์ เราจะไปเยี่ยมชม คฤหาสน์ของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี ตั้งอยู่บนถนนนครสวรรค์ใกล้สี่แยกสะพานผ่านฟ้า สร้างขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง โดยพระยาศรีภูริปรีชา สร้างให้เป็นเรือนหอของบุตรีคนโตกับนายสนั่นเทพหัสดินณอยุธยา ซึ่งเป็นนามเดิมของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี ตัวเรือนสร้างเป็นตึกครึ่งไม้อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นคฤหาสน์แบบยุโรปทรงโคโลเนียล ตามสถาปนิกผู้ออกแบบคือมาริโอ ตามันโย คนเดียวกับที่ออกแบบพระที่นั่งอนันตสมาคม เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีได้สร้างคุณูปการให้กับประเทศไทยไว้มากมาย ทั้งเป็นผู้วางรากฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานและอาชีวศึกษา และยังเป็นผู้ร่วมดำริให้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศ คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง และยังเป็น ประธานสภาผู้แทนราษฎรคนแรกอีกด้วย อีกทั้งยังเป็นผู้นำกีฬาฟุตบอลเข้ามาเผยแพร่จนได้รับความนิยมในประเทศไทย และยังเป็นผู้ประพันธ์เพลงกราวกีฬารวมถึงเพลงชาติเวอร์ชั่นก่อนหน้าเพลงที่ใช้กันในปัจจุบันอีกด้วย ปัจจุบัน คฤหาสน์เปิดเป็นพื้นที่สาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนทางด้านศิลปะสังคมและวัฒนธรรม ถ้าท่านว่างนั่งเรือ ไฟฟ้าไปเที่ยวได้นะครับที่ตลาดนางเลิ้ง และก็คฤหาสน์ของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนในการท่องเที่ยวย่านแถบนี้สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ไปเที่ยวกันได้นะครับ